สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า บอกว่า จินตนาการ เขาฝันอยู่ในห้วงแห่งความฝัน ความหวัง ความปรารถนา จินตนาการ อนาคตข้างหน้า จินตนาการความสุขความสมหวัง ประสบผลสำเร็จ เขาอยู่กับจินตนาการ พักผ่อน เรียนรู้ พักผ่อน เรียนรู้ศึกษาหาความรู้ด้วยนะคะ พักผ่อนอ่านหนังสือ เรียนรู้หาความรู้ จินตนาการชีวิตข้างหน้า วาดฝัน หยุด หน้ากาก ความไม่เข้าใจกัน สวมหน้ากากมีหลายหน้าหลายรูปแบบ ความไม่เข้าใจ หลายสถานการณ์ นิจนิรันดร ความรัก ความฝัน ความหวัง ความปรารถนา ดูสวมหน้ากาก ความไม่เข้าใจกัน ระหว่างคุณกับเขา มีเหตุการณ์ มีเรื่องราว ตั้งแต่ที่ผ่านมาไม่เข้าใจกัน มีหลายหน้า หน้าโกรธ ยิ้ม โมโห ความไม่เข้าใจ ไม่หาความจริงยังไม่เจอ สวมหน้ากาก หน้าที่แท้จริง ความรู้สึกที่ดีที่แท้จริง ความไม่เข้าใจกัน เขาจะหยุดอุปสรรคปัญหา แล้วจินตนาการถึงความสุขความสมหวัง เรียนรู้ศึกษา ความพักผ่อน การดูแลห่วงใยกันนะคะ เขาจินตนาการถึงความรักความอบอุ่น พ่อแม่ลูกมีความสุข ความดูแลห่วงใยเอาใจใส่กันและกัน เขาหวังทำให้ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เพราะเขากำลังศึกษาพักผ่อนเรียนรู้ รักนิรันดร รักดังตราบนิรันดร เขาหวังเขาปรารถนาความต้องการ เพื่อน อยู่กับเพื่อนมีความสุขการพักผ่อนเรียนรู้ หาความรู้ ความเข้าใจกัน ภาคภูมิใจ ดูเขาจะหยุดอุปสรรคปัญหาทำในสิ่งที่ดีให้ได้ดังที่ต้องการแล้วมีความภาคภูมิใจทั้งตัวเขาเองและคุณ ภาคภูมิใจในตัวเขา ถึงมีอุปสรรคปัญหาแต่เขาก็ แก้ไขต่อสู้ด้วยความภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจคู่กับไพ่หยุดปัญหาและทำในสิ่งที่ดีทำความสำเร็จเขาหวังเขาต้องทำให้ได้ สมาธิ ดูเขามีความตั้งมั่นนิ่งสงบมีสมาธิ แต่คู่กับไพ่หน้ากากยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ความจริงมีหลายหน้าให้มานะคะ หลายเรื่องหลายอย่างเข้ามา แต่เขานิ่ง นิ่งมีสมาธิตั้งมั่น เข้าใจ ทำความเข้าใจเหมือนนิ่งคิด ความรู้สึกคิดหาทางออกความเข้าใจกับชีวิต ระหว่างที่ไม่เข้าใจกันหลายเหตุการณ์เข้ามาพิธีกรรม เรียนรู้ศึกษา พิธีกรรม บนบาน ความสุขความประสบผลสำเร็จสมปรารถนาดังที่เขาจินตนาการนะคะที่จะเกิดขึ้นดูแลห่วงใยเอาใจใส่กัน ให้ความรู้เขาศึกษาเรียนรู้นะคะนี่ก็เรียนรู้พักผ่อนเรียนรู้หาความรู้ แล้วก็มีความสุขมีอุปสรรคปัญหาเขาก็จะต่อสู้แก้ไขได้ เพื่อที่จะได้ภาคภูมิใจคุณก็จะได้ภาคภูมิใจในตัวเขานะสิ่งที่เขาปรารถนาเรียนรู้ อสังหาริมทรัพย์ ครอบครัวที่อบอุ่นความสุข การเข้าใจกันนะคะ การดูแลห่วงใยเอาใจใส่ ระหว่างคุณกับเขาเข้าใจกัน เขาอยากบอกคุณ สมปรารถนาสมหวัง บนบานขอร้องทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งตัวเขาเองก็มุมานะพยายาม นะทำจิตใจให้นิ่งให้เข้าใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น เขาอยากบอกคุณ เขา ฝันจินตนาการแล้วเขาก็จะทำให้ได้นะด้วยความนิ่งคิดพิจารณาทำความเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เรียนรู้ ทั้งอ้อนวอนทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้สมปรารถนาเพราะนี่ค่ะ ต้องการจะเกิดความเป็นจริงดูแลห่วงใยเอาใจใส่กันความสุขความเข้าใจกัน เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้เขาอยากบอกคุณ ว่า การหลุดลอย กลัวการหลุดลอย การพลัดพรากจากกัน เขาจะเสียใจนะ ความหลุดลอย ทุกข์เสียใจ กลัวความพลัดพราก แล้วเขาจะเสียใจมาก ถ้าปล่อยให้คุณหลุดลอยไปจากเขา การหลุดลอยไป เติบโต เขารักคุณ รักคุณเติบโตขึ้นทุกวัน รักมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง รักนะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ ให้คุณพึ่งพาอาศัยได้ ความมั่นคงของชีวิต สวมหน้ากาก อันนี้ก็หน้ากาก การไม่เข้าใจกัน ยังมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไข ในเรื่องที่ผ่านมา หรือ ผลประโยชน์บังตา ไม่เข้าใจกัน ยังไม่เข้าใจ ยังเป็นหน้ากาก มีหลายหน้าหลายเรื่องให้แก้ไข ใจอ่อนถึงมีปัญหาเกิดอะไรขึ้น เขาก็โกรธคุณไม่นาน โมโหไม่นาน ให้อภัยใจอ่อนกับคุณ แล้วเขาต้องการให้คุณใจอ่อนกับเขาด้วย ใจละลาย ให้อภัย โกรธไม่นาน ถ่านไฟเก่า เรื่องเก่าๆ ยังไม่เข้าใจกัน สวมหน้ากาก เขาอยากบอกคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกคุณว่า บอกว่า รักฉัน เขาบอกให้คุณรักเขา เขารักตัวเขาเอง รักฉัน เป็นห่วงมาก ให้เป็นห่วงเรามาก ให้คุณเป็นห่วงเขา รักเขา ห่วงใยเขา คำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง ทุกอย่างยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เพราะเนี่ยค่ะ ยังทำไม่ถูกต้อง เป็นคำแนะนำที่ไม่ถูก ยังทำยังไม่ถูกต้อง เขายังไม่สมหวัง เขาต้องการให้คุณรักเขา ห่วงใยเขา ดูแลเขา เอาใจใส่เขา คุณช่างงดงาม แล้วเขาอยากรู้ว่าคุณทำไมถึงมาเลือกเขา มารักเขา คุณดีพร้อมทุกอย่าง ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา ฉันจะแสดงให้คุณเห็น เขาบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา แต่เขาจะแสดงให้คุณเห็น ให้คุณรู้ว่า นะ ถึงเวลาแล้ว เขาว่าเขาต้องการ อีก ต้องการคุณมากขึ้น ต้องการมากกว่านี้ ต้องการความรัก ความเป็นห่วงจากคุณนะคะ คู่กันกับไพ่ห่วง ให้คุณมาห่วงเขามากๆ เขาต้องการมากๆ ความรัก รักเขา เขาต้องการความรักจากคุณ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา เขายังไม่ได้ความรัก เขาจะแสดงให้คุณเห็น แล้วเขาก็ถามว่าคุณช่างงดงามดีพร้อมทุกอย่าง ทำไมถึงรักเขาจะเลือกเขา คิดก่อนลงมือทำ คำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง เราต้องคิดก่อน เพราะเขาเหมือนทำผิดมาก่อน ที่ทำไม่ถูกต้องนะคะ แล้วเขาจะคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไป เขาหมายถึงสิ่งที่เขาว่าฉันหมายถึงสิ่งที่ฉันพูด ฉันกลัวเกินกว่าจะคุยกับคุณ เขากลัววิตกกังวล กลัวมาก เพราะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา แล้วเขาก็กลัวที่จะพูดคุยบอก ทุกอย่างกับคุณ การนินทา ที่มีแต่จะทำให้ เจ็บปวดมากขึ้น ความพูด ความนินทา ความไม่เข้าใจกัน ความรักคือคำตอบ ความรักเอาชนะทุกอย่างได้ ความรักคือคำตอบ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ อยากบอกว่า ฉันรักคุณ เขารักคุณ และเขาอยากให้คุณรักเขา ฉันรู้สึกว่าคุณทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ความรู้สึกว่าคุณไม่รักเขา รู้สึก เป็นความรู้สึกว่าคุณทิ้งเขาไว้ข้างหลัง ไม่สนใจเขา เขารู้ว่าเขาเบี่ยงเบนความสนใจจากคุณ ฉัน จากไปเมื่อเห็นคุณอยู่กับใครสักคน เขาถึงจะไป เมื่อคุณมีคนอื่น ไม่มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณ เขาถึงจะไป คุณอยู่กับคนอื่น ฉันรู้สึกว่าคุณ รู้สึกถึงคุณแม้เราจะอยู่ห่างกัน คิดถึงคุณ มันมีคุณอยู่ใกล้ๆ ฉันขอบคุณสำหรับบทเรียนทางวิญญาณและความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณ เขารักคุณ และเขาขอบคุณคุณ สำหรับบทเรียนที่เขารู้สึกรักคุณ ทำให้เขารักเข้าใจถึงรู้สึกถึงจิตวิญญาณของตัวเขาเอง ความรู้สึกรัก รักคุณ เราต้องปล่อยมือจากกัน คู่กับไพ่เขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขาไว้ข้างหลัง แล้วทำให้เขากับคุณ ปล่อยมือจากกัน ยังไม่เข้าใจกัน ฉันทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งฉันไป ดูเขาจะวิตกกังวลนะ ความรู้สึกว่าคุณไม่รัก คุณพูดกับฉันผ่านเสียงเพลง เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเขาก็ รู้สึกถึงคุณแม้คุณกับเขาจะอยู่ห่างไกลกัน ฉันจะรอสัญญาณจากคุณ รอคำตอบ รอสัญญาณ ฉันรู้ว่าฉันทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิง ก็รู้นะ ดูเขาคิดสับสนวุ่นวาย ดูยุ่งเหยิง แล้วเขาก็รู้ว่าทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิง ด้วยความรู้สึกของเขาน่ะ รู้สึกว่าคุณไม่รัก คุณทิ้งเขาไป เราต้องปล่อยมือจากกัน ดูสับสน แล้วเขาก็รู้ ทุกอย่างยุ่งเหยิงเพราะเขา